ไงครับพ่อ
ฮะ
ไงครับพ่อ
เหนื่อย คือมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่น่าเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
คือแบบฮะ
ทีมงานเขาถ่ายกับพี่หนุ่มหน่อยได้ไหม
ได้สิ เนี่ยสำหรับคนที่รอไอซ์มอนสเตอร์ รอนะครับเดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้กำลังหาที่อยู่
กับพี่หนุ่มหน่อยค่ะอาจารย์ค่ะ
ระวังเหยียบไอ้นี่นะมันลื่นมากนะ เหยียบนี่ลื่นปื้ดเลยนะอาจจะต้องกลับไปลงนอนโรงพยาบาลอีกอาจจะต้องกลับไปลงนอนโรงพยาบาลอีก
อ้าวเขายังไม่เปิดไฟ นี่เปิดไฟให้หน่อยค่ะ
ขอเขาดีๆเขาตบ
ใส่เดียวไหม
นะครับ
โอเค
ลืมตาให้หน่อยอ่ะได้กิน ป้าอย่าลืมนะไปดูที่แล้วพี่บอกมานะ
พี่หนุ่มจะทำไอซ์มอนสเตอร์ก็
ใช่
rebrand เหรอ
ใช่ เดี๋ยวทำเดี๋ยวดูที่หาที่หน่อยดิมีที่ไหนน่าทำอ่ะ เนี่ยหาร้านอยู่
ตอนเนี้ย ไปปะฮะ
ไปปะ
บอกให้ ไม่พี่ดูมันจะเป็น โอ้ยเป็นน้ำตาล
ต้มใส่ถั่วนะ
เดี๋ยวไปลบ
ต้มขาหมูใส่ถั่ว
ช่วงนี้แฟชั่นเป็นกางเกงขาสั้นนะครับ
สวัสดีครับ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  นิวพี่ออกไปก่อนนะ
ไหนๆก็มาแล้วอุ้ย
ชน
ถามหน่อย
ฮะ
แฟนๆบอกว่าอยากดู EP 7อ่ะ
เอาดิก็รอดิเมื่อไหร่ล่ะ
เมื่อไหร่ล่ะ
ไม่รู้ได้หมดได้เมื่อเลย
แน่จริงเปล่า
ไปฉี่จริงก่อนได้ไหม
ได้
เมื่อไหร่เนี่ย
อาทิตย์หน้านี้ละ
จริงป่ะ
นี่ยังมานี่อยู่เลย
ตื่นเต้นไหม ลูกสาวนะ
ลูกสาว
ตั้งชื่อยัง
ตั้งแล้ว
ชื่อ
ลลิน
แล้วชื่อเล่นอ่ะ
เนี่ยชื่อเล่นชื่อลลิน
ชื่อจริงอ่ะ
ชื่อเจนชื่อจริงยังไม่ตั้งเดี๋ยวรอวัน
ทำไมถึงชื่อลลิน
ชอบชื่อนี้
จริงป่ะ เออไปดิ
ถ่ายรูปกับพ่อเปล่าปุ๊ก
เนี่ยถ่ายตอนท้องเนี่ย
อืม อืมหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
แต่ตอนแล้วลิงทอดออกมาได้เห็น
อืม
อะไรเนี่ย
พี่หนุ่มไปโพลิพัทเหรอครับ
ใช่ครับไปไหมครับ กราฟอะกราฟอะกราฟฟิวเหรอ
อากลับมาเหรอ
ฝนตกนะระวังเป็นหวัดนะเป็นท้องอยู่อ่ะ ฝนตกนะ ไปได้ป่ะฝนตกเนี่ยระวังนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
ไปได้
รถจอดไหนเนี่ย
อ่า รถจอดในตึก
ไประวังนี่ฝนตกเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวเป็นไข้จริงๆท้องอยู่ด้วย
โอเค
ตัวเดี๋ยวเจอกัน